แต่ว่าเขาเหมือนจะเข้าไปข้างในแล้ว
เขา ใช่เขาเข้าไปแล้ว
ไม่รู้เข้าไปดู หรือว่าเขาไปตามน้องต้นไม้มาหาหรือเปล่ามาทางนู้นหรอ
เขาออกมาเหรอ
ยังไม่เจอยังไม่เจอเสียงยังไม่เจอตัวเฮ้ยออกมา ออกมาออกมาเฮ้ยเรียกเขาพาน้องออกมาต้นไม้ออกมาด้วย ต้นไม้เป็นไงบ้าง
เออขั้ว
โจไม่ต้องเป็นห่วง
เป็นไงบ้าง
ผมอยู่ดีกินดีครับ
เฮ้ยทุกคนต้นไม้มาแล้ว
แล้วมีบาดแผลไหม
ไม่มีครับ ผมรักษาลูกเขา
ใช่เหรอ
แล้วเขาให้ช่วยเหรอ
ใช่
ลูกเขาป่วยเหรอ
เขาให้ช่วยลูกเขาป่วย
เป็นไข้หวัดเป็นไข้ป่าเหรอ
เป็นไข้ป่า
อันนี้ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วถ้าดีขึ้น เขาจะให้ผมกลับ
แล้วเขาไม่ทำร้ายเองใช่ไหม
แสดง
เขาไม่ทำร้าย
แล้วเขาดูแลดีไหมพวกของกินให้กินดีไหม
เขาให้กิน เขาให้กินอิ่มเลย
เราก็เป็นห่วงเนาะ
แล้วท่านสีรู้ยัง
ท่านฤาษีรู้แล้ว ผมสื่อสารกับท่านฤาษี
ทุกคนน้องต้นไม้ออกมา
สบายใจทุกคน ซึ่งยังว่าผมว่าเนี่ยเป็นความต้องการที่เขาว่าอยากให้รักษาลูกเขาเขาถึง
หา ใช่
ทำแบบนั้นลงไป ทำว่าเขาอยากทำไหมเขาไม่อยากทำแต่ว่าเขาสื่อสารกับเราไม่รู้เรื่องด้วยความรีบแล้วก็
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เราอยากไปนั่ง
เขาไม่ให้เราเข้าไปนะทุกคนแต่ว่าเขาเหมือนจะเข้าไปข้างในแล้ว
เขา ใช่เขาเข้าไปแล้ว
ไม่รู้เข้าไปดู หรือว่าเขาไปตามน้องต้นไม้มาหาหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจนะแต่เราเขาจะขอผมมาขอเข้าไปเขาไม่ให้เข้าไปบอกพิธียังไม่เสร็จ ทำพิธีสักอย่างเนี่ย
ตรงนี้ลมเย็นกว่าตรงนี้ ไม่
ตรงนี้ยังมีช่องผ่านลมนะทุกคนลมยังผ่านอยู่ ไม่งั้นแย่นะทุกคน เมื่อกี้มันเขาขอดูมีดทุกคนเขาดูว่าเป็นแบบเขาเหมือนไม่รู้จักว่าเป็นยังไงมั้งเป็นมีดแบบว่าสมัยใหม่ไง
ใช่
แต่ผมบอกว่าเป็นมีดที่เขาเก็บไว้ป้องกันพวกไอ้ยา สมิง ใช้ลงอาคมอย่างเดียวไม่สามารถมาฟันนี้ได้ทุกคนนะ
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า คนป่าเขา
ซึ่งหมาป่าเลย ได้ยินปะ
ต้องการให้น้องต้นไม้อะ
ช่วย
รักษาลูกเขาเพราะว่าน่าจะป่วยไม่ก็ไข้อะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้
เอาตรงนะเป็นลูกใครใครก็รักใช่ปะลูกใครใครก็ห่วงนะคือเขาไม่รู้จะสื่อสารกับใครไม่มีหมออย่างเงี้ย
ใช่ ที่ วันนั้น ที่เขาต้องอุ้มเพราะว่าเขาสื่อสารไม่รู้เรื่องและเขารีบมาก
ใช่เขาต้องอุ้มน้องขึ้นมาเพื่อ <coughs> ยังไงอะกลัวจะไม่ทันอะกลัวลูกเขาจะถึงกับชีวิตอย่างเงี้ย
ๆใช่
แบบนาทีเป็นนาทีตายอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่อันนี้ผมเข้าใจแล้วก็คือจะไม่โกรธเลยถ้าเป็นแบบเนี้ยแต่เราตกใจที่ว่าอุ้มน้องมาเงี้ยเรากลัวน้องเป็นอะไรไปไง
กลัวไม่พอใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีปัญหาแล้วแบบเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่ามาอุ้มน้องไปทำร้ายหรือเปล่า
ใหญ่ใหญ่ขึ้นเลย
เฮ้ยเสียงมันเขา ออกมาทางนู้นหรอ
ก็ออกมาเหรอ
ยังไม่เจอยังไม่เจอเสียงยังไม่เจอตัวเฮ้ยออกมา ออกมาออกมาเฮ้ยเรียกเขาพาน้องออกมาต้นไม้ออกมาด้วย ต้นไม้เป็นไงบ้าง
เออขั้ว
โจไม่ต้องเป็นห่วง
เป็นไงบ้าง
ผมอยู่ดีกินดีครับ
เฮ้ยทุกคนต้นไม้มาแล้ว
แล้วมีบาดแผลไหม
ไม่มีครับ ผมรักษาลูกเขา
ใช่เหรอ
แล้วเขาให้ช่วยเหรอ
ใช่
ลูกเขาป่วยเหรอ
เขาให้ช่วยลูกเขาป่วย
เป็นไข้หวัดเป็นไข้ป่าเหรอ
เป็นไข้ป่า
อันนี้ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วถ้าดีขึ้น เขาจะให้ผมกลับ
แล้วเขาไม่ทำร้ายเองใช่ไหม
แสดง
เขาไม่ทำร้าย
แล้วเขาดูแลดีไหมพวกของกินให้กินดีไหม
เขาให้กิน เขาให้กินอิ่มเลย
เราก็เป็นห่วงเนาะ
แล้วท่านสีรู้ยัง
ท่านฤาษีรู้แล้ว ผมสื่อสารกับท่านฤาษี
ทุกคนน้องต้นไม้ออกมา
สบายใจทุกคน ซึ่งยังว่าผมว่าเนี่ยเป็นความต้องการที่เขาว่าอยากให้รักษาลูกเขาเขาถึง
หาแล้วนะ ใช่
ทำแบบนั้นลงไป ทำว่าเขาอยากทำไหมเขาไม่อยากทำแต่ว่าเขาสื่อสารกับเราไม่รู้เรื่องด้วยความรีบแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงลูกมากๆจึงทำให้เขาแบบต้องลงมือทำแบบนั้นลงไปซึ่งเราไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงแต่แรกใช่ไหมแล้วผมแอบกลัวนะแอบกลัวให้น้องมันจะโดนแบบทำร้ายทำแบบบูชายัญหรือเปล่าวะ
อันนี้คือ เสื้อผ้าที่คนป่าเราเคยมาให้นะแล้วคนป่าให้น้องใส่
ใช่ใช่เพราะว่าน้องเมาแล้วคือเป็นอีกชุดหนึ่ง
ดูสะอาดนะเหมือนกับเขารักษาดีมากไม่ค่อยใส่มั้ง
จำได้ เขาจะมีวิธีซักที่แบบว่า ของเขาหรือเปล่า
โอเค
อันนี้ทุกคน
แล้วอยากกลับบ้านไหม
ที่เขาให้ใส่ไว้ใช่ไหม
อยากกลับแต่ต้องรอดูลูกคนป่า
เป็นห่วงเขาเหรอเป็นห่วงน้องเขาเหรอ
เป็นห่วง น่าจะอีก2-3
จิตใจ
วันถึงแกจะหาย
เราไม่อยากกลับบ้านเหรอหรือว่าจะอยู่ก่อน
จะอยู่จนกว่าลูกเขาจะหาย
เขาขอให้อยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วต้นไม้อยากอยู่ใช่ไหม
อยากอยู่
ด้วยความที่ว่าน้องอาจจะส่ง
บอกพี่ทุกคนที่ดูร้อนไม่ต้องเป็นห่วงผมครับบอกนะบอกในกล้อง
ไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ
เดี๋ยว
คนป้าดูแลผมดีครับ
โอเคครับทุกคน
พอพี่ๆหลายคนถ้าเราถ้าเขารู้เรื่องเขาจะเป็นห่วงมากไงแล้วเขาเป็นห่วง
ใช่มีพี่หลายคนเป็นห่วงเวลา
เองเป็นเด็กไง แล้วก็พี่สองคนอะเดี๋ยวแบบเฮ้ยดูแลน้องไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าบอกให้น้องไปอย่างนี้ได้ไงทำไมช่วยกันดูแลน้องให้ดี เราอยากให้น้องพี่ๆเข้าใจว่าเออต้นไม้แบบต้นมาเพราะว่ามีเหตุผลที่ต้องมาใช่ป่ะที่คนป่าทำแบบนั้นเพราะเป็นเหตุผลแบบนี้อย่างเงี้ยเอออธิบายให้พี่ๆ FC ฟัง
โอเค ก็คือน้องยินยอมที่จะอยู่ด้วยนะน้องก็สงสารเด็กคนนั้นที่เป็นไข้อยู่เราไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าเราไม่ให้คนแบบ
ข้างในคือ
รักษา
เป็นที่ที่เขาว่าเฉพาะเขานะที่สามารถเข้าไปได้จนกว่าเขาจะอยากให้เราเข้าไปจริงๆเราถึงเข้าไปได้ทุกคน
ใช่
มันเขาจะรอน้องหรือเปล่าเล็ก
เพิ่งเจอน้องเอง
โอ้โอ้บอกเขาอะขอคุยกันได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงขอคุยก่อนแป๊บนึง
โอ้โอ้โอ้ แล้วยังไงเขามีความสุขอยู่ไหมข้างในเขาแบบดูแลเองดีใช่ป่ะ
ดูแลผมดีครับ
ลูกเขาเป็นไงมาเป็นไงอาการเป็นไงมานั่งคุยกันร่มเลยไหมพี่ลองคิดอยู่โอ้ เขาเป็นห่วงเขาดูได้เลย เขาคุยร่มกัน
นั่งนี่แหละ
พี่ลองโย พี่ลอง ที่เราโอกี้อ่ะให้ดูดีป่ะแล้วก็เขาตามมาติดเลยอ่ะ
ให้อยู่ดี
เขากลัวเราจะพาน้องกลับนะทุกคนนะเขาตามมาใกล้มากเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เขากลัวว่าจะพาน้องหนีหรือเปล่า
ใช่เขากลัวจะพาแอบพาน้องหนีเราไม่พาหนีแล้วครับเพราะว่า
แล้วข้างในลูกเขาตอนนี้ป่วยกี่คน ไม่สบายกี่คนคนเดียวเหรอ
หนึ่งคน ใช่
ตัวเล็กเหรอตัวเด็กอยู่เหรอ
เป็นเด็กอยู่
เป็นพวกอะไรพวกไข้ป่าหรือพวกผีป่าเล่นงานเหรอ
ใครป่า
อ๋อต้องรักษาไงต้องแบบใช้พิธีกรรมเหรอ
ใช่
เขาพูดอะไรยาย
อ๋อ เขาทำอะไรวะ
น้องเขาดูมีดเขาดูมีด เขาจะตัดไม้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีดลงอาคมมายังไม่อยากให้ตัดอะไรมั่ว
อ๋อเขาจะแกะสลักเหรอ
อ่ะลองให้ใช้ดิ
โอ้โอ้ โอ้ดูก่อน แย่เออ ให้เราคุยไป เออแล้วอย่างนี้ <coughs> มีกำหนดเปล่ามันเขารู้ว่าจะเสร็จจะหายเมื่อไหร่เขาพอรู้ป่ะ ยังไม่รู้เหรอ
2-3 วันไม่อ่านน้องบอกอะ
น่าจะ2-3 วัน
อย่างนี้พี่ได้สบายใจไงพี่ก็กับพี่เล็กจะได้สบายใจว่าเออยังอยู่ดีแบบสบายอย่างเงี้ยเราก็สบายใจไม่อยากให้แกจะต้องเดือดร้อนไง
พี่ FC หลายคน หลายท่านก็เป็นห่วง
ไม่อยากแบบว่าต้องอดอยากหรือต้องโดนทำร้ายร่างกายแล้วกลัวไงไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
ดีแล้ว สบายใจขึ้นเยอะเลยไง
อืม
แบบได้รู้ว่าน้องแบบโล่งอกอ่ะเออ นี่ตอนนั้นท่านฤาษีก็บอกอยู่ที่วิหารท่านฤาษีอ่ะ บอกว่าเองอ่ะ เราเป็นห่วงเอง เองแบบว่าอยู่ได้เพราะว่า คนป่าที่จับตัวเองไปมีเหตุผล แต่เราไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงเนาะเพราะอะไร เราเลยขึ้นมาวันนี้มาดูว่าเองเป็นไงบ้าง นี่ยังตกใจไม่หายเลยที่เขาอุ้มเอง ขึ้นมาที่เนี่ย ตามมาก็ไม่ได้ตามมาคนเดียวเขาไม่ให้เข้าอยู่ดีใช่ปะล่ะถึงตามมาเขาก็ไล่เรากลับใช่ปะ
ใช่ ใช่
หิวเปล่ากินอะไรยัง
กินแล้ว
กินเรียบร้อยใช่ป่ะ
ไปกินอะไรผลไม้มีกินข้างในมีของกินเยอะปะ
กินเรียบร้อย มีเยอะ
โอ้ของกินเยอะข้างใน โอ้เขาบอกเยอะ
ของกินเยอะนะเขาบอกนะ เขาไม่ทำร้ายใช่ไหมเขาไม่รังแกใช่ไหม
ไม่บังคับอะไรใช่ปะ
เขาไม่ทำอะไรเลย
ก็คือเขาบริการหรือว่าเหมือนกับ
ดูแล
เหมือนแบบหัวหน้าชนเผ่าใช่ไหม
ใช่
ดูแลน้องเหมือนหัวหน้าชนเผ่าด้วย แต่ว่าต้นไม้ต้องบอกก่อนนะว่าอยู่ได้แค่2-3 วันนะถ้าหายจะกลับบ้านแล้วบอกงี้นะไม่ต้องอยู่ตลอดนะกลัวจะโดนอยู่ตลอดนะ
ครับ
โอเคก็ อ๋อไปยิงเหรอ
ล่าสัตว์เหรอ
ยิงล่าสัตว์ ใครต้น
ค้างคาว
อ่า
กินได้เหรอ อ๋อพาไปยิงข้างในเหรอ เขาพาไปยิงเหรอ
พาไปไล่ค้างคาว
อ๋อเหรอมันชอบมาขี้ส่งเดชอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ระวังตัวนะมัน
เอา ยิงไล่ค้างคาวไง
ระวังนะระวังแบบดูแลตัวเองนะต้นไม้นะ อันตรายนะ
อย่าไปทำอะไรที่ว่าไม่ดีอย่างเงี้ยที่แบบว่าเสี่ยงกับชีวิตอะอย่าไปทำนะเพราะว่ามันไม่ปลอดภัย พวกเขาเก่งชำนาญทำได้แต่เราเป็นคนปกติไงอย่าไปทำตามเหมือนเขาเพราะเขาเคยอยู่ในป่านานรู้วิธีป่าหมดละ กลับไปเลย รู้ความจริงแล้วแล้วก็พี่ FC ก็คงสบายใจถ้าเจอคลิปเนี้ยนะถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็คงสบายใจขึ้นเพราะว่าน้องก็ไม่ต้องแบบกังวลว่าจะอันตรายหรือว่าจะบาดเจ็บเนื้อตัวหรือว่าต้องมีปัญหาเรื่องการเป็นอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเรื่องเนี้ย
อืม
น้องสามารถอยู่ได้แล้วก็คนป่าดูแลน้องดีก็สบายใจ ซึ่งเราก็ไว้ใจคนป่านะเราก็ มาหาเขาบ่อยมาหาเขานานละ
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังบ้านระวังบ้านพอพอพอ อู้หูว้าวอู้
เนี่ยเลือดออกแล้วเลือดออก
เอามีดจะเอาถูกแขนตัวเองนะคนนะ เก็บเก็บเก็บ
โอ้โห โอ้โห
เก็บเลยยังไม่ต้องให้แล้วพอแล้ว ทุกคนเขาตามมาติดๆนะทุกคนกลัวเราจะแอบพาน้องกลับนะทุกคนกลัวมาก
ลูกเขายังไม่หายดีลูกเขานอนอยู่แล้วเนี่ยหลับอยู่
ใช่ หลับอยู่
ต้นไม้ทำอะไรบ้างอะเป่าอะไรบ้างอะหรือว่าให้แบบ
มันไปนั่งภาวนานั่งสวดเงี้ย
รักษา
ใช่ เป่าด้วย
แล้วข้างในมีคนเยอะปะ
ไม่มีเยอะ
มีวันกี่คน
ประมาณ4-5 คน
เป็นครอบครัวเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเขามีลูกหนึ่งคนใช่ไหมเป็นเด็กเล็กใช่ไหม
ดอกไม้
มันจะมีคนผมหยิกใช่ปะตรงไหนพี่เคยเจอคนผมหยิกด้วย
มี
เป็น อะไร อ๋อไหนดูดิไหนผมดูดิ
มาธรรมชาติ
อ๋อเป็นดอกไม้ที่ทำเนี่ยไม่รู้ว่า
อันนี้พี่กลับแล้วนะ
ดอกอะไร
อยู่ได้ใช่ป่ะ
อยู่ได้
เออ ยังไงอีกวันสองวันเข้ามาเยี่ยมป่ะหรือว่าพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนเข้ามาเยี่ยมน้อง
ได้
บางทีมาบ่อยก็เหนื่อยที่เป็นเลยโคตรไกลนะ
มันไกลอะแล้วมันขึ้นสูงเราก็เหนื่อยเหมือนกัน
โอเคทุกคนเราสองคนก็ขอ เยี่ยมน้องแค่นี้ให้พี่ดู
ใช่
FC ได้สบายใจทุกคนละว่าน้องแบบปลอดภัยดีนะเราเป็นห่วงแล้วก็วันที่โดนอุ้มมันมีเหตุผลของเขา เราไม่รู้ตั้งแต่แรกสื่อสารไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
อืม
ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า แตกตื่นกันหมดนะ
ลูกตื่นเหรอ
อ๋อเหรอลูกเขาตื่นเหรอ
อ๋อลูกเขาต้องนี้ต้องให้การรักษาอีกแล้ว
อ๋อไปบอกก่อนนะมา อยู่ดีนะเดี๋ยวพี่รีบถ้าถึงเวลาพี่รีบมารับนะโอเคอยู่ดีๆนะเอออู้อู้อู้
ดูต้นไม้ให้ดีนะ ไม่ต้องห่วงบ๊ายบาย โอเคทุกคนน้องก็ต้องไปกับ คนป่าไปดูแลรักษาน้อง
บ๊ายบาย
ลูกเขานะ ไป
เจอกันเจอกัน เจอตัวเองนะ อยู่เขาดีๆนะอย่าดื้อนะ
ทุกคนเราก็เข้าใจแล้ว ก็โอเคใจเข้าใจเราทุกคนทุกคนย่อมมีความเดือดร้อน อยู่ที่ว่าความเดือดร้อนนั้นจะหาทางออกยังไง
สบายใจแล้ว ก็ไม่มองคนป่าไงผิดไปไงอย่างเงี้ยลบไปไง ที่เขาอุ้มคือเขามีเหตุผลแต่เขาไม่ทำร้ายเรานะเขาแค่เอาตัวลงไปแล้วก็ไม่ให้เราตามมาแค่นั้นแหละ
นั่งพักก่อน แล้ว ใช่
กลัวตามมาแล้วเกิดปัญหาปะทะกันแบบ เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยเขาถึงไม่อยากใครตามมา
ตอนนี้คลายปมแล้วเราก็เข้าใจเขาด้วย
สบายใจ
วันนี้อากาศดีนะช่วงนี้ ร้อนก็จริงจะลมเย็นมากเลย
ลมพัดไง <sighs> ดีขึ้นเยอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวนั่งพักก่อนนะ
โอเค
โอเคพี่ FC ครับก็ดูคลิปนี้จนจบก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคสวัสดี
ขอบคุณมากที่ชมคลิปจนจบแล้วก็คอยติดตามเรามาตลอดแล้วก็หายห่วงเรื่องน้องต้นไม้แล้วนะทุกคนน้องปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็สบายใจทุกคนโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณคลิปหน้าทุกคน
สวัสดีครับ